โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะอัมพิแลนใน Minecraft นะฮะ อยู่กับผมอีกเช่นเคยที่ไม่ได้เจอมา 1 ปีเต็มๆนะฮะผม ก็ 1 ปีนี้ผมไปทำอะไรมาบ้างนะ ผมก็จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผม ก็เริ่มจากการที่ผมได้เข้ามหาลัยนะฮะผมก็ได้เลือกเรียนในสิ่งที่ผมชอบนะ ผมได้ทำการออกสำรวจสถานที่ต่างๆในชีวิตจริงๆนะครับผม ในช่วงที่ปิดเทอมยาวๆก่อนที่จะเข้าเรียนนะครับผม เมื่อผมเข้าเรียนแล้วนะผมก็ได้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรการแบบความคิดสร้างสรรค์นะฮะที่เคยสั่งสมมาจากการเล่นเกมนี้แหละ ได้เข้ามาใช้ในชีวิตจริงนะผมได้สร้างในสิ่งใหม่ๆได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำมาก่อนนะครับผมได้เจอสังคมใหม่ๆนะครับผมมันก็เป็น ที่เรียกว่าอะไรช่วงชีวิตที่ค่อนข้างที่จะดีนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้ทิ้งเกมนี้ไปซะทีเดียวนะผมก็ยังคงเล่นเกมนี้เรื่อยๆในระยะเวลาที่ผ่านมาที่ผมได้เปิดให้ดูตะกี้นี้ก็จะเป็น เมืองใหม่ที่ผมสร้างนะผมก็ได้ นั่นแหละสร้างหลายๆอย่างผมแค่ไม่ได้มีโอกาสโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผม แต่ช่วงนี้นะครับผมก็จะได้มีโอกาสได้ทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกรอบนะฮะ นี่จะเป็นเมืองใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมเมืองนี้ก็คือเมือง Great Lake City นะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำการปรับเปลี่ยนไม่ใช่ปรับเปลี่ยนเรียกว่าอะไรวางผังเมืองใหม่ระบบผังเมืองใหม่นะฮะเดี๋ยวจะมีการพาทัวร์เร็วๆนี้นะครับผมเมืองนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ 100% นะฮะแต่ก็ถือว่าใกล้ความสำเร็จมากแล้วนะครับผม สำหรับเมืองนี้นะครับผมเป็นเมืองคลิสเบิร์กนะฮะเป็นเมืองที่เป็นเมืองใหม่มากๆนะฮะผมสร้างไว้เป็นเมืองท่าแล้วก็เมืองอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง ก็ มันใหม่มากมันก็ยังไม่เสร็จนะฮะอันนี้คือ progress น้อยกว่าที่เราสร้างที่ Great Lake City เนื่องจากว่าช่วงที่ผมไม่ทำ YouTube ที่ผมบอกเวลาผมค่อนข้างน้อยนะครับผม เมืองนี้เลยไม่ค่อยที่จะเขาเรียกว่าอะไรมีความก้าวหน้ามากเท่าไหร่ก็สร้างไปเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็ของพวกนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะพวกบ้านสไตล์ยุโรปอย่างนี้ผมเตรียมแผนในการสอนสร้างเอาไว้แล้วนะครับผมไม่น่าจะมีปัญหามากแล้วก็ช่วงนี้ผมใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอก็เป็นแล้วนะฮะเนื่องจากทำโปรเจกต์มาเยอะ <laughs> นะฮะก็โอเคได้ในเมื่อมีโปรแกรมนี้แล้วน่าจะทำให้การสอนสร้างง่ายแล้วก็สะดวกต่อท่านผู้ชมมากขึ้นนะครับผม โอเคครับตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ในที่ที่พวกเราคุ้นเคยกันนะฮะก็คือ โซนแถวแมนเนสเบิร์กนะครับผมแล้วก็ พื้นที่ถนนในตำนานของเรานะฮะ วันนี้นะครับในเมื่อเวลาค่อนข้างที่จะเหลือเฟือนะฮะ ผมเลยมาทำการพาทัวร์ เมืองนี้นะครับผมเมืองใหม่ที่สร้างไว้พอสมควรแล้วจะต้องขออนุญาตปิดเมฆก่อนนะฮะ เพราะว่า ตึกเราสร้างสูงเกินเมฆตลอดอยู่แล้ว <laughs> โอเคถ้าเกิดว่าใครจำได้นะล่าสุดนี่คือแมนเนสเบิร์กนะครับผม จริงๆแมนเนสเบิร์กก็พัฒนาไปพอสมควรนะฮะผมได้แก้ปัญหาเรื่องของตึกที่มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์ข้างในนะก็ เติมอะไรพวกนี้เรียบร้อยน่าจะเกือบหมดทุกตึกแล้วมั้งในเมืองนี้นะในเขตตรงนี้นะ ก็ตรงนู้นก็โซนใหม่นะฮะ มีอัปเดตใหม่ๆเยอะนะครับ แต่วันนี้ขอเริ่มเมืองนี้ก่อนนะฮะ Great Lake City นะครับผม เมืองนี้เนี่ยตามแผนของผมแล้วนะฮะก็จะเป็นเมืองที่คล้ายๆเป็นเมืองเกี่ยวกับอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่นะฮะก็มีพวกโรงงานนะฮะแถวๆตรงนี้นะฮะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมหนักนะครับแล้วมีท่าเรือสำหรับเรือ ที่เอาไว้วิ่งในแม่น้ำนะฮะไม่ได้เป็นท่าเรือสมุทรนะ แล้วมี ตึก อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งสไตล์แบบนี้นี่ เดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะเริ่มทำการสอนนะฮะซึ่งตึกพวกนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วข้างในตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะฮะ สร้างครบถ้วนหมดแล้ว นะครับผมหลายๆตึกนะแต่ยังมีบางตึกแหละที่ยังไม่เสร็จ <laughs> เช่นตึกนี้เลยสร้างก่อนคนอื่นเขาตอนนี้ยังไม่เสร็จเหมือนกันนะฮะ ก็ในเมืองนี้ก็มีระบบของรถไฟนะครับผมรถไฟฟ้านะครับซึ่งมันใช้ไม่ได้จริงๆหรอกจริงๆถ้าเกิดเปลี่ยนไปใช้ Minecraft จริงๆก็ใช้ได้นะ เพราะว่าเราสามารถที่จะปรับให้มันวนไปเรื่อยๆได้แต่ว่าผมไม่เอาผมอยากได้ให้มันเป็นแบบ feel ของ เขาเรียกว่าอะไรสเกลให้มันสมจริงนะอันนี้เป็นพื้นที่ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะอันนี้เชื่อมกับเมืองกิสโตนะอันนี้ของกายเขา นี่สถานีหลักนะฮะ อันนี้เป็นสไตล์ใหม่ที่ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบเลยเป็นสไตล์แบบยุโรปแบบ up ขึ้นมาอีกสมัยก่อนที่เราสร้างจะเป็นยุโรปในช่วงของยุคกลางนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมค่อนข้างจะชอบ ยุโรปแบบแนวนี้นะฮะ เดี๋ยวช่วงผมสอนสร้างอาจจะเอาข้อมูลละเอียดๆมาให้เลยกันนะครับตอนนี้ก็ยังโซนที่สร้างไม่เสร็จแต่ว่าสังเกตว่ารถไฟมันก็พยายามที่จะวนให้ครบแล้วนะ นี่อันนี้คือสไตล์ใหม่จริงๆอันนี้สถานีตำรวจ น่าเป็นที่แรกของ world นี้เลย สร้างมา7 ปีนะครับอันนี้เพิ่งจะมีสถานีตำรวจที่แรกนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นโซนของเขาเรียกว่า downtown นะฮะ เป็นโซนเมืองหลักนะครับอันนี้ศาลากลาง นะ ข้ามไปตรงนี้อันนี้หอดูดาว ตรงนี้ก็มีเหมือนเป็นแคมป์เป็นพวกอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะโซนนี้นะครับผมจะข้ามมาจากฝั่งนู้นแล้วนะอันนี้จะเปลี่ยนโซนนิดนึงให้มันเหมือนเป็นโซนของอันนี้เป็นบ้านแบบอังกฤษนะครับผมบ้านแบบลอนดอนนะฮะถ้าเกิดว่าใครเคยดูหนังหรือว่าอันนี้ inspiration มาจาก SimCity นะครับผมบ้านแบบลอนดอนนี้ ค่อนข้างชอบนะครับเป็นตึกแถวที่จริงๆสร้างง่ายมากเลยอันนี้นะอาจจะได้สอนสร้างก่อนที่จะเป็นสอนสร้างบ้านยุโรปด้วยนะฮะนี่สร้างง่ายมากครับอุปกรณ์ พื้นฐานมากตรงนี้นะฮะ นี่เป็นโบสถ์ แล้วก็ผมจำได้ผมสร้างสุสานไว้ข้างหลังนี้ด้วย ใช่ <laughs> สร้างเป็น detail เล็กๆนะฮะนี่พวกร้านค้าเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับผม จริงๆอยากให้สอนสร้างอะไรก็ request มาได้นะผมไม่ได้ทำ channel นี้นานพอสมควรนะตอนนี้ ค่อนข้างที่จะลืมไปแล้วว่าขั้นตอนว่าเราเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ โซนนี้ครับจะเป็นโซนที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนี่เป็นพวกโรงซีเมนต์นะฮะ ถังผสมซีเมนต์แล้วมีที่ขุดอะไรพวกนี้นะครับผม ตรงนี้น่าจะเพิ่มเป็นโรงงานเพิ่มนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำต่อนะ มันมีเหมืองมีอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเคลียร์ได้พอสมควรนะครับผม คิดว่าอีกไม่นานน่าจะเสร็จนะ ถ้าเกิดว่าผมว่าง รอก่อนครับ รอทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน หอดูดาวนี้ผมต้องให้เครดิตนิดนึง เพราะว่าอันนี้ผมไปดูมาจาก ในอินเทอร์เน็ตแล้วมาดัดแปลงให้เป็นของผม ไม่ใช่ เอามาดัดแปลงให้มันเข้ากันนะครับ พวกกล้องพวกนี้ผมก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ระบบต่างๆก็เปลี่ยนให้มันเข้ากับที่ที่ สร้างได้นะ เมืองนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผม แต่ว่าเอาจริงๆคือ เน้นเรื่องของรายละเอียดมากกว่านะ เวลาสร้างตอนนี้บ้านทุกหลังก็มีเขาเรียกว่าอะไรเฟอร์นิเจอร์ของตัวเองนะความแตกต่าง โอเคครับ ตรงนี้ก็กลับมาสู่สถานที่ที่คุ้นเคยนะฮะ ข้างหลังของผมตรงนี้ก็จะเป็น Mander City นะครับผมเมืองแรกของผมซึ่งอย่างที่เห็นข้างหลังนั้น <laughs> ก็บอกว่าหลายอย่างมันเปลี่ยนไปมากเลยนะฮะ แบบวิธีการสร้างหรือว่าจะบอกว่าฝีมือการสร้างก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะฮะ ข้างหลังนี้นะครับผม อันนี้เป็น กลับมุมเดิมก่อน อันนี้นะฮะเป็นบ้านทรงไทยที่เคยสอนสร้าง น่าจะเมื่อประมาณสัก3ปี4ปีที่แล้วนะฮะ อันนี้ตอนนี้ก็ดัดแปลงร้านอาหารไทยแล้วนะครับ จริงๆก็ถือว่าดีขึ้นเพราะว่าเปลี่ยนมาใช้หลังคาเป็น dark oak ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใช่เฮ้ยโหจรวดหาย โอเค กลายเป็น dark oak แทนนะฮะ ซึ่ง dark oak มันทำให้บ้านดูเข้มข้น พูดเป็นกาแฟเลย ทำให้บ้านดูมีความเข้มมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ตรงนี้บนยอดเขานี้ที่เคยเป็นป้อมปราการเก่าอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ นี่ก็เหมือนป้อมปราการในยุคแบบช่วงเขาเรียกว่าอะไร ยุคกลาง จริงๆมี <laughs> ปืนอย่างนี้ไม่น่าใช่แล้ว ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ตอนแรกที่เป็นหิมะธรรมดาเลยเหมือนฝั่งนู้นนะฮะ ตอนนี้ก็พัฒนาเป็น นาข้าวนะฮะ เป็นอะไรพวกนี้นะฮะ เป็นโซนใหม่ที่สร้างขึ้นมาสำหรับทำเกษตรกรรมนะฮะ นี่วางเองกับมือ <laughs> ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอะไรชิวๆหน่อยนะ ปกติจะสร้างงานใหญ่ๆนี้ก็สร้างแบบสร้างนาไปเรื่อยๆนะ เป็นบ้านเป็นอะไร อันนี้เป็นเหมืองหิน เอ้ยไม่ใช่เหมืองหิน เหมืองเหล็กนะ ถ้าจำไม่ผิด ฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมืองใหม่อีกเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งมีหอนาฬิกา อันนี้ก็อยู่ในคิวสำหรับการสอนสร้างเหมือนกัน นะ จริงๆหอนาฬิกานี้ดัดแปลงเป็นเขาเรียกว่าอะไร Creeper Tower เหรอ Mob Farm นะก็ได้ ผมก็ไปทำอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Survival เล่นกับเพื่อนอะไรมานี้นะฮะ แต่ขยายใหญ่ขึ้นหน่อย โอเค สภาพตรงนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Iron Basin ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่ามันเป็นที่ราบต่ำนะ แล้วโดนภูเขาล้อมรอบไว้นะ พื้นที่ตรงนี้ก็เลยสร้างเป็นโรงงานอุตสาหกรรมได้ อันนี้โรงงานไฟฟ้าใหม่ มีความสมจริงมากขึ้นนะฮะ อย่างที่บอกว่าคือในโรงงานพวกนี้ระบบมันจะเหมือนแบบพยายามให้ความสมจริงกับมันนะ ว่าเป็นสายการแบบ สายพานการผลิตนะฮะ ก็เหมือนแบบเอาวัตถุดิบเข้ามาผ่านตรงนี้แล้วกลายเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้มันทำให้เขาเรียกว่าอะไร สิ่งก่อสร้างของเราใน Minecraft นะครับ ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะ ในนี้ด้วย อันนี้โรงงานไฟฟ้า ตอนนี้ยังไม่เสร็จอย่างที่บอกไปนะว่าหลายๆอย่างยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง อันนี้ตั้งใจให้มันไม่เสร็จนะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรไซต์งานก่อสร้างครับนี่ลองสร้างเล่นๆเฉยๆฝั่งนี้เหมือนกันฝั่งนี้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมหนักหมดเลย อันนี้จะเป็นพวกโรงงานรถถังโรงงานอาวุธอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็จริงๆก็สอนสร้างได้มันค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะฝั่งนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรโรงรถไฟ เขาเรียกว่าอะไรศูนย์รถไฟ <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าอะไร train yard อะผมจำไม่ได้แล้วนะฮะว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรแต่นี่แหละ ตรงนี้ก็เป็นโรงงานเหมือนเดิมนะฮะ ฝั่งนี้นะครับตรงนี้เป็นบ้านเขาเรียกคฤหาสน์สไตล์อังกฤษนะฮะ ใช้เวลาสร้างค่อนข้างนานเลยเพราะว่าอันนี้เป็นที่น่าเป็นที่แรกที่ผมทดสอบเขาเรียกว่าอะไรใช้วิธีการสร้างแบบกำแพง2ชั้นนะก็คือข้างนอกสีหนึ่งแล้วก็ ข้างในสีหนึ่งเพราะว่าบ้านอิฐเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าอิฐ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่สร้างใน interior แล้วมันจะดูเขาเรียกว่าอะไรดูมีความไม่ค่อยที่จะสวยเท่าไหร่นะนี้ก็จะเป็นการใช้กำแพง2ชั้นจริงๆถือว่าสิ้นเปลืองมากนะ แต่ข้อดีมันก็คือแต่ละห้องก็คือจะมีกำแพงแบบสีต่างกันได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นกำแพงชั้นเดียวเราจะทำไม่ได้เพราะว่านี่คือ Minecraft นะ มันจะมีความแตกต่างกันของแต่ละห้องได้ นี่ อะไรประมาณนี้นะฮะ ออกไปฝั่งนี้ก็จะเป็นป้อมปราการอีกป้อมหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นท่าเรือ มีเรืออีกหลายประเภทเลย โอ้ติดอะไรโอเค <laughs> นี่โรงงานผลิตรถยนต์อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกว่า ช่วงก่อนนี้ก็คือเน้นหนักเรื่องของโรงงานมาก เนื่องจากว่ารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรผมได้ทำสารคดีกับเรื่องพวก การปฏิวัติอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เลยค่อนข้างอินกับมัน นะฮะ หลังๆมานี่ก็เลยสร้างโรงงานเยอะเลย นี่บ้านสไตล์ยุโรปเหมือนเดิมที่เราเห็นในอีกเมืองหนึ่งเลยนะ แต่ปัญหาของบ้านสไตล์นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือสเกลของมันนะครับ ปกติแล้วผมอยากจะคงเขาเรียกว่าอะไร คงสเกลของขนาดของแต่ละชั้นใน world นี้ไว้ที่แค่3บล็อกนะฮะ แต่ตอนนี้คือบ้านพวกนี้เป็น4บล็อกหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันอาจจะอยู่ไกลจากเมืองเก่า เช่นแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเบิร์กอย่างนี้จะเป็น3บล็อกหมดเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ แล้วบ้านจะดูค่อนข้างที่จะเตี้ยนะ แต่พอมาดูอย่างนี้ อันนี้แค่4ชั้น แต่ว่าน่าจะใหญ่เท่ากับเนี่ยลองเทียบดู มันจะใหญ่กว่าบ้านปกติเยอะนะฮะ โอเค ทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละฮะ อันนี้ก็คือโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะ มีรถไฟใต้ดินด้วย อย่างที่บอกอันนี้รถรางนะฮะ อันนี้ผมก็ดัดแปลงมาจาก ถ้าจำไม่ผิด จำไม่ได้ว่าผมเคยเห็นในPlanet Minecraft หรือเปล่านะที่มีคนลง inspiration เอาไว้นี้ผมก็เอามา ดัดแปลงนะฮะถ้าเกิดผมจะสอนสร้างจริงๆผมก็ต้องให้เครดิตเขาบ้างนะ แต่อย่างที่บอกผมก็ดัดแปลงไปพอสมควรเลยให้มันเข้ากับขนาดรางของเมืองนี้นะครับ แล้วก็ขนาดของความยาวของรถอย่างนี้ผมก็ลดลงให้มันเข้ากันได้นะ ซึ่งสวยมากเลยผมชอบรถรางนี้มาก อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วช่วงนี้นะครับผมกำลังมีแคมเปญในเรื่องของMinecraft นะสร้างโลก1ต่อ1นะ Build the Earth นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วคนที่เริ่มโครงการนี้เลยก็คือคนที่ชื่อฟิปเป้นนะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับผมก็ ด้วยความที่มันต้องสร้างโลก1ต่อ1นะฮะทำให้Minecraft เนี่ยมันก็คือเข้าสู่ขีดจำกัดก็ต้องมีการลง mod ลงอะไรพวกนี้นะตัวผมเองเนี่ยก็อยากที่จะเข้าร่วมด้วยนะครับผมในการสร้างเขตของพวกเราก็คือกรุงเทพหรือว่าพื้นที่ในประเทศไทยนะแต่ตอนนี้ผมยังมีปัญหาในเรื่องของหลายๆอย่างอยู่นะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปช่วย กับเขาเรียกว่าอะไรทีมที่สร้างนิวยอร์กนะฮะที่เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ของคนที่ชื่อ MyFact นะฮะซึ่ง ระบบเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยแต่เดี๋ยวคราวหน้านะครับผมน่าจะเป็นอาทิตย์หน้ามั้งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าอาจจะไม่ใช่อาทิตย์หน้าด้วยซ้ำ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะว่างอัพโหลดคลิปอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่เลยแต่น่าจะเร็วๆนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการสร้างโลก1ต่อ1นะฮะแล้วก็ใครที่สนใจหรือใครที่สามารถที่จะ ช่วยได้เนี่ยผมอยากมากเลยนะฮะเราสามารถที่จะสร้าง กรุงเทพของเราได้ในช่วงที่เรากักตัวอยู่ตอนนี้นะฮะ โอเควันนี้ผมก็ขอจบการถ่ายคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับผมขอบคุณที่รับชมนะฮะแล้วก็ขอโทษที่หายไปนานนะครับผมขอบคุณครับ